สวัสดีค่ะมาพ้อกันอีกแล้วค่ะในช่องกินแซบแบบนัวนัวค่ะวันนี้นะคะ หอยแครงค่ะกินง่ายๆเลยค่ะ จิ้มลวกเลยค่ะลวกจิ้ม หอยแครงใหญ่ ง่าย กับน้ำจิ้มซีฟู้ด กิโลละ200ด้วยค่ะ ใหญ่ ใหญ่กว่าเหรียญ10แซ่บ บ่ต้องห่อพันเมียงทางใดล่ะ เข้าปากเลย เห็นปะ นับหนึ่ง นับหนึ่งถึง20ก็พอละ1 2 3 4 5 6 15ก็พอดีเด้อันนี้มันอยากสุกโพดให้มันอะ มันสุกหลายอัน มันบ่มีแบบเป็นแต่บางคนก็ชอบแบบนี้แต่ว่า จีก็มักแบบนี้อยู่ มันคัก วันนี้กินตอนกลางวัน 4 โมงแลง แต่ว่าลูกอันหน่วยน้อยๆก็แซ่บด้วยค่ะกิโลละ แถวนี้เนาะเขาขาย ก็สิประมาณกันละ100 180เท่านี้ก็คัก เอามายำ บ่ใส่เราส้อม <laughs> บ่คักคือมือ บินเฉิดฉายคือแมงวัน คักคัก ผัก ปลอดสารพิษนะคะ ช่วงนี้ผักกำลังอันนั้น ผักกำลังงาม กึดกึด1 กิโลจัดไปรถ10 บาทพายเซ่บนผักเดี๋ยวนะ ตอนมันถูกเด้ ตอนมันแพงก็แพง นี่แหละ แกละเจ็บมือ ผักอะ น้ำจิ้มต้องออกเป็นรสเปรี้ยวๆนิดนึง อย่าไปใส่น้ำปลาหลาย เพราะว่า ตัวหอยมันก็นัวอยู่แล้วนะคะ ผัก สมัยแต่ก่อนสอนเด็กน้อยประดิษฐ์ ไปแซงได้ให้เตอเดินขาวจั๊วะ อุปกรณ์ ปืนกาวค่ะ ทำเป็นรูปอะไรอ่ะ รูปกระตงกระต่ายรูปอหย่างเสีย เออ สั่งโซ่ ถ้าสีงามๆ ทำเป็นที่ทับกระดาษ ก็ได้ หาก้อนหินสวยๆมาใส่เฮ็ดตัวเนี่ย เป็นหอย แต่มันต้องมีหลายขนาด ก็ใส่หูเข้าไปมันบอกใส่หูข้างนี้ ใส่หูข้างนี้ ใส่หูข้างนี้ เอ้ย คัก งานประดิษฐ์ การงานอาชีพได้นี่ ใส่หูเข้าไป งานระบายสีฝึกให้เด็กก็ได้เด็ก ที่คิดว่าเขายิงปืนกาวได้หรือว่าเราจับให้เขาอะ มากจุด ใส่ปืนกาวให้เขาฝึกลูกเจ้าของ ฝึกลูกตัวเอง ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์แล้วก็ ฝึกสมาธิได้ด้วยนะคะ ช่วงนี้ก็ วันที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย20เนาะมกรา56เนาะ ช่วงนี้ก็การแพร่ระบาดก็ยังมีอยู่ ลูกๆบางคนยังไม่ได้ไปโรงเรียนเลยก็หากิจกรรม ช่วยเขาค่ะให้เขาทำอยู่ที่บ้าน เป็นโมบายก็ได้ ให้เขาได้แบบ ได้ออกจากโทรศัพท์เนี่ยเห็นไหม ไม่ใช่แบบ เล่นแต่โทรศัพท์หลาย เนาะ ก็ได้เป็นชิ้นเป็นอัน ปลูกผัก หอมแดงมากเพราะ ต้นหอม ปลูกหอมเป็นต้นปลูกกระเทียมอะไรอย่างเงี้ย เขาได้เห็นพัฒนาการเขาได้เห็นแบบ เขาเรียกว่าอะไร กระบวนการที่เขาทำนะ พัฒนาการการเติบโตการเจริญเติบโตของพืชของอย่าง เขาจะมีความตื่นเต้นเหมือนกับเด็กที่ คุณครูพาเพาะถั่วงอกนะ เขาจะมีความตื่นเต้นมากเลยค่ะ อุ๊ยโตแล้วโตแล้วอ่ะ อุ้ย มันขึ้นนะคุณครูอ่ะ ไข่เค็มทำได้หมดแหละ ไข่เค็มก็ทำได้ ไข่เค็มก็โอเคนะ หนึ่งเขาได้กินด้วย เป็นแบบ ฝีมือของเขาเองอะ เขาคือภูมิใจอะไรเด็กๆหน่อยนะ อันนี้พูดถึงเด็กๆนะคะ เด็กๆ เด็กๆสัก อนุบาลถึงป.3 อะไรอย่างงี้ วิแบบว่า นี่ อันนี้ของเรานะ เราทำเอง เขาก็สิมีความแบบ ได้แบบ เป็นพักแรงจูงใจให้เขา เขาแบบ มีความเชื่อมั่นในเจ้าของหลายแล้วอะ ความเชื่อมั่นตัวเอง แล้วก็ ฝึกให้เขารู้จักทำ รู้จักคิด กระบวนการคิดวิเคราะห์ กระบวนการเรียนรู้อย่าง ก็ทำให้เขาดีขึ้น แต่ถ้าทำแล้วปุ๊บ สมมุติในสิ่งที่เขาทำปั๊บ มันเกิดการผิดพลาดนะ อันนี้อยากฝากผู้ปกครองไว้ก่อน ถ้าเกิดว่ามันเกิดการผิดพลาดปุ๊บ ไม่ต้องไปตำหนิเขา อย่าเลยเด้ โอ้ยดูสิ ไม่สวยเลย ไม่อร่อย เขาจะไม่อยากทำอีกต่อไป เขาจะขาดความมั่นใจในตัวเอง อย่าไปอยาก ต้องบอกว่า เยี่ยมดีมากแล้ว ดีมาก เดี๋ยวลองทำอีก เดี๋ยวลองพัฒนาให้มันดีขึ้นกว่าเดิม ต้องมีเทคนิคในการเว้าแนะนำลูกเจ้านะ กับลูกพวกเจ้านะ ต้องมีเทคนิคการพูดนะ โอ้ย อยู่สิขี้เหร่มาก แย่มากเลย โอ้ย ไม่อันวะ อย่า เขาทำดีทำได้ก็ต้องมีรางวัล คำว่ารางวัลไม่ใช่จำเป็นต้องเป็นสิ่งของหรืออะไร คำพูดที่ดีก็เป็นรางวัลได้ค่ะ ก็จะเป็นอย่างนั้นนะ ผู้ใดโทรมาบ่ยาบ่เศร้าแท้เดี๋ยวนี้ ก็จะเป็นอย่างนั้นค่ะ ก็ลองดู ไปฝึกปรับใส่กับลูกตัวเองไว้ แต่นี้มันไม่ยากหรอกทำอะไรมันมี YouTube มันมีสื่อเยอะแยะให้ดูเนาะ ไม่ต้องให้เขาแบบ อยู่กับโทรศัพท์เยอะ เห็นความสำคัญของเขาหลายๆ ให้รู้สึกว่าให้รู้ว่า เขามีค่ากับเราอะไรอย่างงี้นะ เขามีความสำคัญนะ ให้เราเขาแบบ เขาเรียกว่าอะไร คิดว่าเขามีความสำคัญหรอนะ เขาจะโอเคอ่ะ มันฝึกได้หลายอย่าง อันนี้เหมาะสำหรับวัย เด็กน้อยประถมอ่ะ ก็เหมาะหมดหั่นล่ะ ผู้ใดแหน่บ่มักการชมเนาะ ใครล่ะชอบการตำหนิไม่มีเด้ ไม่มีหรอกใครชอบการตำหนิ ใครชอบแบบ ให้ดุด่าไม่มีนะ ไม่มี ขนาดเราโตขนาดนี้เรายังชอบเลยใช่ไหมคนชมเชยเรา เด็กก็ไม่ต่างกันค่ะ เกียงตับ เลิศที่หนึ่ง ก็คือที่สอง <laughs> คำชมของใครก็ไม่สู้คำชมของพ่อแม่และครูใช่ปะในตัวเด็ก จริงๆ ขอบคุณหลายๆค่ะที่เข้ามาติดตามรับชมกินแซบแบบนัวๆค่ะ วันนี้ ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ